สวัสดีครับ ศูนย์เคลือบแก้ว DuPont HyperCoat นะครับ สาขาพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะครับ ขอนำเสนอนะครับ รถ Porsche นะครับ Cayman นะครับ คันนี้ก็ เป็นรถที่ใช้มาประมาณสัก สอง ปีนะครับ ก็วันนี้มา ฟื้นฟูนะครับ สภาพผิวสีนะครับ การเคลือบแก้ว DuPont HyperCoat นะครับ ดูสังเกตความเงาที่ฝาโปรงนะครับ หลังจากที่เราผ่านการอบความร้อนด้วยอินฟราเรดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอลูกค้ามารับอย่างเดียว นะครับ คันนี้เป็นไค Cayman นะครับ ดูความงามของสีรถนะครับ ที่ดูตามสีไปได้เลยครับ เห็นประกายขึ้นมาชัดเจนนะครับ ลองดูครับ นี่ความชัดเจนของความเงานะครับ เห็นชำเงางามชัดเจน ครับให้ดูชัดๆอีกทีครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับต้องการนำรถใหม่นะครับ มาป้องปกป้องนะครับ ผิวสีนะครับด้วยการเคลือบแก้ว DuPont HyperCoat หรือว่านำรถที่ใช้แล้วนะครับ มาฟื้นฟูสภาพผิวสีก็เรียนเชิญได้นะครับ ที่ศูนย์เคลือบแก้ว DuPont HyperCoat นะครับ สาขาพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะครับ อยู่ในปั๊มซัสโก้ข้างๆตึกช้างนะครับ หาไม่ยากครับ ปากซอยพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะครับ หรือติดต่อสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ สาม ศูนย์ หก หก เก้า เก้า หรือที่ ไลน์ ดีนะครับ D U P O N T แล้วก็ H ฮ่องกงแล้วก็ C Cat นะครับ DuPont เอช ซี ได้ตลอดเวลานะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมให้ดูความเงาอีกทีนะครับ สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ